ทุกคนความรู้บนโลกนี้มีเยอะแยะมากมายมาก แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือการทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เราเชื่อว่ามันจะมีบางศาสตร์ที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดีกว่าศาสตร์อื่น วันนี้เราจะมาแชร์ศาสตร์ที่เรารู้สึกว่า อืม มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นกัน อาจจะไม่ครบทั้งหมด แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตของเราพัฒนาขึ้น แล้วเราก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นสำหรับทุกคนเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เราอยากจะพูดถึงสิ่งที่จะสร้างคุณภาพชีวิตของเราให้มันดีขึ้นได้ หรือสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันดีขึ้น อาจจะไม่ใช่สิ่งของ มันอาจจะเป็นอะไรที่อยู่ในสมองของเรา เป็นความรู้ หรือเป็น mindset ก็ได้ เราจะพูดถึงสิ่งนี้กัน ก่อนเราจะไปพูดเรื่องอะไรเรามาเขียนกันก่อนดีกว่า จุดเทียนด้วย เพราะว่ามันใกล้หมดแล้วทุกคน อยากจะโชว์ หลังจากเขียนเสร็จรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอีกอย่างนึงก็คือการเขียนทุกคน อย่างน้อยอะเขียนมันออกมา ความรู้สึกของเราอารมณ์ของเราที่มันสับสนวุ่นวาย เขียนมันออกมาให้เต็มหนึ่งหน้ากระดาษเลยก็ได้ เราจะเห็นตัวเองชัดขึ้น สมองเราจะประมวลผลได้ดีขึ้น สมมุติว่าถ้าเราเกิดสถานการณ์แย่ๆขึ้นแล้วเราไม่สามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองได้อะไม่สามารถจัดการตัวเองได้ ให้เขียนมันออกมาก่อนเป็นอันดับแรก เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในชีวิตของเรามันช่วยเราได้ดีมากๆ หรือถ้าจะให้ดีเลยนะ เขียนในทุกๆเช้า เขียนมันไปเลย เขียนสิ่งที่เราต้องทำทุกเช้า เขียนความรู้สึกของเรา เขียนความขอบคุณของเรา เขียนอะไรก็ได้ตอนเช้าอ่ะ มันจะได้เป็นเหมือนการ reset สมอง ถ้าเราอยู่กับตัวเองในตอนเช้า ชีวิตของเราทั้งวันมันก็อาจจะเป็นของเราเอง เพราะว่าเราวางแผนชีวิตของเราเอง เรารู้ว่าเราเป็นยังไงวันนี้ สภาพแวดล้อมของเราเป็นยังไง อารมณ์ของเราเป็นยังไง เราจะสามารถจัดการมันได้ดีมากขึ้น การเขียนเป็นอย่างหนึ่งเลยสำหรับการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เดี๋ยวในระหว่างวันเราก็จะพูดไปเรื่อยๆนะว่าเราคิดอะไรออกบ้าง ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าทำไมเราถึงมาทำช่อง Rodjeep เราเห็น pain point อะไรทำไมเราถึงต้องมาเริ่มทำช่อง ทุกคน pain point ที่เราเห็นตอนนั้นเลยนะ คือเรารู้สึกว่าทำไมแบบหลาย ๆ คนถึงดูไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตทำไมหลายคนถึงชอบบอกว่าทำไม Rodjeep มีความสุขจัง Rodjeep ใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยังไง มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่า หรือจุดเริ่มต้นมันคือคำว่า mindset ความสุขมันไม่ใช่สิ่งที่มันอยู่รอบตัวของเรา ความสุขมันอยู่ที่สมองของเรา ความสุขมันอยู่ที่ mindset ของเรา คือเราไม่สามารถจะทำอะไรก็ตามให้มีความสุขได้ถ้าเราไม่เลือกจะมีความสุขเองอะแล้วเรารู้สึกว่าความสุขนี่แหละเป็นตัวที่จะ boost คุณภาพชีวิตของเราได้เร็วมาก แล้วทุกคนเชื่อไหมต่อให้เรามีของเต็มบ้าน เราซื้อของที่เป็นแบรนด์เนมต่างๆ ถ้าใจเราไม่เป็นสุขอะมันก็ไม่มีความสุขอยู่ดี หรือเราอาจจะมีความสุขสักสิบวันอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราซื้อมาอีกแล้ว เพราะมันไม่ได้เริ่มต้นมาจากข้างใน มันเริ่มต้นมาจากข้างนอก ถ้าความสุขมันอยู่ข้างในมันจะ burn ได้นานมาก ไฟของความสุขเนี่ยมันจะอยู่ได้นาน แต่ถ้าซื้อจากสิ่งของข้างนอกก็เหมือนเหมือนเป็นแค่ประกายไฟเฉยๆอะแค่จุดมาปุ๊บแล้วมันก็ดับไปอย่างรวดเร็วเหมือนเป็นไม้ขีดไฟ ฉะนั้นเราต้องฝึกทักษะนี้ทุกคน ทักษะที่เรียกว่าความสุข เราเชื่อว่าความสุขเป็นทักษะที่ฝึกได้ โดยเฉพาะการขอบคุณสิ่งที่เล็กน้อยที่สุด สิ่งที่ simple ที่สุด ความสุขไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ความสุขมันแค่ต้องหาได้ในชีวิตประจำวันอะแล้วพอเราซาบซึ้งกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็จะสนุกกับชีวิตได้ง่ายขึ้น เราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันน่าจะดีนะ ถ้าทุกคนเอา mindset แบบนี้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนเอง คือเราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนเรา เราอาจจะเป็นคนที่สุดโต่งมากๆ ในการใช้ชีวิตให้มีความสุข ทุกคนก็แค่เอานิสัยของเราบางส่วนไป balance กับชีวิตของตัวเองทำให้ตัวเองใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ทุกคนเรารู้สึกว่าเราสุดโต่งเรื่องของความสุขมากๆเลยอะคือถ้าจะถามเราว่าอะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราคิดว่าเราตอบไม่ได้ จริงๆ เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่มี ทุกคนเนี่ยความสุดโต่งของ mindset เราในเรื่องของความสุข เพราะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันมองเป็นความสุขได้หมดเลยอะไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเลวร้ายแค่ไหนนะ มันคือการเรียนรู้ มันคือแบบอีกหนึ่งวันที่เราได้ใช้ชีวิตอะเราเลยรู้สึกว่ามันคือความสุข เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความทุกข์อะมันอาจจะไม่ใช่ความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่อย่างน้อยมันไม่ทุกข์อะเราไม่ได้เป็นทุกข์อะคือเรามีความทุกข์นะ แต่เราไม่ได้เป็นทุกข์ มันคือเรื่องของ mindset ที่ช่วยเราผ่านตรงนั้นได้ตลอด เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากแชร์วิธีคิดของเรา แชร์วิธีการใช้ชีวิต เราอยากให้ท้ายที่สุดนะ ทุกคนรู้สึกว่าชีวิตนี้แบบมีความสุขมากเลย ชีวิตนี้คือของขวัญนะ ชีวิตนี้มันเป็น gift มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้ใช้ชีวิต ดังนั้นมันเป็นความตั้งใจของเรา ที่เผื่อบางคนอาจจะหาความสุขไม่เจอ หรือบางคนอาจจะไม่รู้แหละมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เราอยากให้ช่วงนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทุกคนจะปรับชีวิตของตัวเองได้ ปรับเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตของตัวเอง เพราะเราเชื่อว่า mindset อะมันสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้ เปลี่ยนให้เราเป็นคนที่มีความสุขขึ้นได้ คือเราเชื่อว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ mindset คือทั้งหมดที่พูดไปเรารู้สึกว่า mindset เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ อย่างแรกคือ mindset หมักผมทุกคนวันนี้ถึงเวลา วันสระผมอีกแล้วตั้งแต่เราหมักผมด้วย oil แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องสระผมบ่อยเพราะผมมันไม่ได้แห้งเท่าเดิมแล้ว เราผิวแห้งใช่ไหมหนังหัวมันเลยแห้งด้วย แล้วพอหนังหัวเราแห้งไขมันมันก็รีบผลิตขึ้นมาเพราะว่าจะมาเติมไขมันตรงนั้น ผมเราเลยมันง่ายมาก แต่หลังจากที่เรารู้สึกว่าโอเคเรารู้แล้วปัญหาของเราคืออะไร เรามาหมัก oil ความมันของผมเราดีขึ้นมากทุกคน ปกติต้องสระวันเว้นวันใช่ไหม เดี๋ยวนี้ประมาณแบบ สามสี่ วันสระทีนึงอะแล้วผมมันยังสภาพดีอยู่อะแล้วก็ได้นวดหนังหัวไปในตัวด้วย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่หัว เดี๋ยวจะไปยิมประมาณตอน สิบโมงวันนี้ พอไปยิมเสร็จวันนี้มี personal color test จะมาพาดูด้วยว่าเป็นยังไง เราไม่เคยทำมาก่อนนะทุกคน personal color test มาดูกันว่าเราเป็นโทนไหนจริงๆแล้ว เราขอเดาว่าตัวเองเป็น winter cool tone มาดูกันว่าท้ายคลิปจะเป็นอะไร ตอนนี้เรานั่งเตรียมเวิร์กช็อปอยู่ทุกคน อีกอย่างที่อยากจะพูดถึงคือ Wheel of Life เป็นเครื่องมือที่ดีมากในการที่จะช่วยชีวิตของเรา Wheel of Life คืออะไร มันคือวงล้อแห่งชีวิตที่ถ้าเรามีทุกด้านอย่างสมดุลแล้วอะชีวิตมันจะไปได้ง่ายขึ้น เราจะรู้สึกว่าเรา balance ได้ดีขึ้น ทุกคนลองคิดนะสมมติว่าถ้าเงินเรามีแบบระดับ สิบ เลย มันมีหนึ่งถึงสิบ เนาะ เงินระดับ สิบ แต่ความสุขระดับสองเงี้ย มันก็ต้องมาเริ่มคิดดูแล้วหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราทำไมความสุขเราถึงมีแค่ สอง แต่เงินเรามีเป็น สิบ เลย นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงอยู่ในเวิร์กช็อปแล้วเราก็จะมาดูเรื่องนี้กันในเวิร์กช็อปเราคือ Design Your Life Design Your Life คืออะไรคือการออกแบบชีวิตของเรา พอชีวิตของเราอ่ะมันต้องมีเป้าหมาย ถ้าชีวิตเราไม่มีเป้าหมายนะ เราก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะอยู่ที่เดิมอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ไปข้างหน้าสักที Design Your Life จะออกแบบให้เราสามารถเห็นชีวิตตอนนี้ได้ ชีวิตตอนนี้เราอยู่ระดับไหน ถ้าชีวิตตอนนี้เราอยู่ระดับห้าอย่างเงี้ย และชีวิตในฝันของเรามันอยู่ระดับไหนล่ะ ถ้าชีวิตในฝันเราระดับเจ็ด เราก็มาดูกันแล้วว่า ห้า กับ เจ็ด เนี่ยมันห่างกัน สอง เราจะต้องเติมอะไรบ้าง เราก็จะระดมความคิดกันในเวิร์กช็อป แล้วก็หาส่วนที่มาควรเติม สอง นี้ให้ได้ ทำให้ชีวิตจริงของเรามันขยับเข้ามาอยู่ในชีวิตในฝันของเราได้มากขึ้น อันนี้คือแบบหลักการของ Design Your Life การทำเวิร์กช็อป แล้วพอเราเรียน coaching มาใช่ไหม เราก็จะใส่โมเดลที่เราทำ coaching เข้าไป ก็จะมีให้ทุกคนได้ตอบคำถาม ได้สะท้อนคิดกับตัวเอง ได้แก้สิ่งที่แบบมันติดอยู่ในใจเราอะเราก็จะได้ไปได้ไกลมากขึ้น เราก็จะได้เห็นแนวทางว่ามันต้องทำยังไงเพื่อให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลง ถ้าทุกคนสนใจก็มาเข้ากันได้ มี สอง รอบคือรอบออนไลน์แล้วก็รอบเชียงใหม่ ทุกคนเราตั้งใจทำมากจริงๆ เราเคยทำไปแล้ว สอง รอบใช่ไหมที่กรุงเทพแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ผลดีมากกับทุกๆคน แล้วรู้สึกว่าแล้วทำไมเราถึงไม่ทำเพิ่ม เพื่อให้คนอื่นที่เขารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอะมาเข้าเวิร์กช็อปด้วยกันได้ ฉะนั้นทุกคนมันจะมีเรื่องของ connection เข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของกลุ่มคนเข้ามา การที่เรามีเพื่อนจะเดินร่วมทางไปด้วย มันจะทำให้เราเดินไปได้ไกลขึ้น ส่วนนี้จะเป็นหน้าที่ของเราที่จะโค้ชให้ทุกคนมีคำตอบที่ตรงกับคำถามของตัวเอง โดยสรุปคืออีกเครื่องมือที่สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้คือ Wheel of Life ซึ่งถ้าสนใจจริงๆ สามารถมาร่วมกันได้ที่เวิร์กช็อปของเรา เราตั้งใจทำมากๆทุกคน เดี๋ยวจะแอบโชว์ worksheet ว่าจะเป็นประมาณไหนชะดา อันนี้คือ worksheet ของเราจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะปริ้นออกมา คือเราค่อนข้างใช้เวลาเยอะในการออกแบบ เพราะเราอยากทำให้มันค่อนข้างสวยงาม แล้วก็แบบอยากให้มันดูง่ายใช้ง่าย เพราะว่าทุกคนจะได้ไฟล์กลับไปทำด้วย จะได้เอาไปทำกับชีวิตทุกด้านได้เรื่อยๆ แล้วก็อย่างงงไปที่เราไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำ personal color test เขาไม่ให้แต่งหน้าอะไรไป เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งศาสตร์ที่ช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นได้ ทุกคนเราเชียร์เรื่อง personal color มาก เราชอบ personal color มาตั้งแต่อยู่มัธยมแล้ว เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแต่งตัวได้ง่ายขึ้น เลือกเครื่องสำอางได้ง่ายขึ้น เรารู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่สามารถเป็น warm tone ได้จริงๆ ทาปากสีส้มคือแบบตายเท่านั้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เวลาเราใช้สีที่มันใช่สำหรับตัวเองอะแต่ทุกคนเราก็ไม่เคยไปทำ test แบบจริงๆจังๆ เพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่แปลว่าไม่มี personal color test ต้องไปทำที่กรุงเทพใช่ไหม แล้วกรุงเทพมันเดินทางลำบาก แล้วเราไม่ชอบการเดินทางในกรุงเทพเท่าไหร่ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปทำสักที แต่ทุกคนตอนนี้เชียงใหม่มี personal color test แล้ว ทุกคนใครอยู่เชียงใหม่อ่ะสามารถไปทำที่นี่ได้อยากจะพาไปดูกัน เขาไม่ได้สปอนเซอร์ แต่รู้สึกว่าเราอยากสนับสนุน
อันนี้เป็นยังไง
นี่ซีดมากเลยอะ
อืม
เหมือนต้นไม้
ลองแกะ ต้นไม้สีซีด
เหมือนต้นไม้เลยตอนนี้ ไม่ไม่ไหววะรู้สึกไม่ไหวอะเนี่ย เขียวนี้ไม่ไหวเลยอะ
ทำไมคะ ทำให้เรารู้สึกยังไง
รู้สึกเหนื่อย
อ่า โอเค ลาก่อนนะสปริงนะ
เย้ มาทุกคนอ๋อไม่มีหวังเหรอ
ช่วงเวลาแห่งความเป็นจริงอ่ะก็อาจจะได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูโอเคนะ
ก็อาจจะได้
ซี่ดูซี่แต่ว่าดู อุ้ยอืมอุ้ย
ดูดีเลย เดี๋ยวเอาเทียบให้
อืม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  ไม่ไหวอะ
ถ้าเนี้ยไม่ได้
เออไม่ไหวอะ
เออสีก่อนหน้านี้ได้อยู่
อืมเฮ้ยแต่เนี้ยสวยขึ้นมาเลยฮิ
ต่างกันนิดเดียว
เออพี่ว่าฝั่งไหน
แต่นี่ว่าสีขวาฝั่งขวาดีกว่า
หนูว่าฝั่งนี้เพราะหน้าฝั่งนี้มันมันสว่างกว่าหรือเปล่า
เก่งมาก
อี
นี
เอ
่ นี่นะคะสาเหตุที่เราต้องดูซับซีซั่นด้วยเพราะว่า
โอ้สุดยอดจริงๆใช่ใช
คือมันต่างกันนิดเดียวจริงๆคือแบ่บตาต้องดี วันนี้ยกให้
ยก ขอบคุณค่ะ
<laughs> สรุปแล้วเป็น light summer นะคะ
เย้ like summer
อุตส่าห์ตั้งใจแกล้งแล้วนะ
โอ้ย <laughs> น่ากลัวมาก ใครมาต้องระวัง
<laughs>
วาร์ปมาอีกหนึ่งวันทุกคน เมื่อวานไปเช็ค personal color มาใช่ไหมสรุปว่าเราเป็น summer light คือตอนแรกเข้าใจมาตลอดว่าตัวเป็น winter ซึ่งมันก็สามารถไป winter ได้แหละ เพราะว่ามันอยู่ใน cool tone เหมือนกันไง สามารถไป summer cool ได้ ไป winter cool ได้ มันจะมี range ของมัน ที่ไม่ได้เลยคือไป warm tone personal color อะเรารู้สึกว่ามันสนุกมากทุกคน มันจะทำให้เราสนุกกับการใช้ชีวิตขึ้นจริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะมันน่าจะสนุกกับการแต่งตัวแต่งหน้าใช่ไหม personal color นี่แหละจะมาช่วยให้เราแต่งตัวแต่งหน้าได้สนุกขึ้น ว้าอีกละวิดีโอนี้อาจจะมีเรื่องให้พูดเยอะหน่อย อีกเรื่องนะที่เราแนะนำให้ทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติมคือเรื่อง Enneagram Enneagram อ่ะมันเป็นศาสตร์คล้ายๆ เอ็ม บี ที ไอ อ่ะทุกคนที่จะบอกว่าบุคลิกเราเป็นยังไง พอเราเข้าใจ Enneagram ได้แล้วนะ Enneagram มันจะลึกกว่า เอ็ม บี ที ไอ เราอาจจะเข้าใจตัวเองได้แบบลึกซึ้งทุกคน เราจะรู้แรงจูงใจของเราว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรการกระทำของเราแต่ละอย่างอ่ะมันมาจากไหน และเราก็จะรู้คนอื่นด้วย เพราะว่าเราเรียนรู้จากตัวเองก่อน เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนถึงจะไปเข้าใจคนอื่นได้ ฉะนั้นศาสตร์ Enneagram อ่ะดีมากทุกคน เราไปทำเวิร์กช็อปมาหลายรอบมากเกี่ยวกับ Enneagram อย่างครั้งล่าสุดนี้เราไปเข้าเป็นผู้ร่วมเวิร์กช็อปเนาะ แล้วบางครั้งเราก็เป็นผู้จัดเวิร์กช็อปให้คนอื่น ก็คือเราจัดเวิร์กช็อป Enneagram เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในช่องนี้มันคนละส่วนกันเนาะ แล้วเรารู้สึกว่า Enneagram เป็นศาสตร์ที่มีประโยชน์มาก เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังคร่าวๆ ใหญ่ๆเลยคือแบ่งคนไปสามกลุ่มก่อน สามกลุ่มแรกก็คือศูนย์ใจ ศูนย์กาย แล้วก็ศูนย์หัว คือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะบางคนเขาใช้ใจในการนำทุกคน เขาจะพลังงานแบบเบาๆหน่อย เขาจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติของเขา เขาจะแบบมีความ soft อะทุกคน อันนี้คือคนศูนย์ใจ คนศูนย์กายก็คือคนที่แบบ active มากๆ คนที่แบบเขาใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ เวลาเราเห็นคนศูนย์กายอะคนศูนย์กายมันจะแบบ พลังงานพุ่งๆหน่อย แต่มันจะไม่พุ่งเท่าอีกศูนย์หนึ่งคือศูนย์หัว ศูนย์หัวคือคนที่อยู่กับความคิดตัวเองเยอะๆ คนที่ดูแบบปิดกั้นจากโลกภายนอกหน่อย คนที่เราคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรา เพราะว่าเขาอยู่ในหัวของเขา ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆเรื่อง Enneagram นะ เราจะมองเห็นพลังงานได้ชัดขึ้น เราจะมองเห็นว่า เอ้ย คนนี้พลังงานแบบมันดูศูนย์ใจจัง หรือคนนี้พลังงานดูศูนย์หัวจัง ทุกคนอย่างเราเป็นศูนย์หัว คือเราจะมีพลังงานอยู่ที่หัวเท่านั้นนะเราจะไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเรื่องความรู้สึกเท่าไหร่ ไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่ หรืออีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างยากกับศูนย์หัวก็คือความเห็นอกเห็นใจอย่างเงี้ย ศูนย์หัวก็ต้องไปพัฒนาในตรงนี้มากขึ้น หรือศูนย์ใจสิ่งที่ยากที่สุดของเขาคือเป็น people pleaser คนที่ต้องทำให้คนอื่นพอใจอยู่ตลอดเวลา ศูนย์กายคือมันมีหลากหลายรูปแบบมาก ศูนย์กายหลักๆ คือต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เขาเอาร่างกายตัวเองนำไง ถ้าเขาหิวเขาต้องได้กินทันที ถ้าเขานอนเขาต้องได้นอนทันที ทุกคนลองไปดูของตัวเองได้ คือมันละเอียดยิบย่อยมาก ในอนาคตเราก็อยากทำให้มันเป็นวิดีโอเหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมากเลยอะก็เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่เข้าใจยากทุกคน ถ้าแบบเพิ่งเริ่มต้นอะมันจะยากมากในการที่จะเข้าใจ เพราะตอนแรกเราก็เริ่มยากมากเหมือนกัน แต่พอเข้าใจแล้วอะมันทะลุปลุกโปร่งจริงๆ ก็แนะนำทุกคนศาสตร์ชื่อว่า Enneagram
สวัสดีค่ะ เอาชาเขียวมัทฉะหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มัทฉะลาเต้หวานห้าสิบนะคะ
เย็นค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนความจริงแล้วมันมีอีกหลายศาสตร์มากๆที่เราอยากพูดถึงในวันนี้ แต่ศาสตร์ที่เราพูดถึงมาแล้วคือเป็นศาสตร์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ ถ้าทุกคนมีศาสตร์ไหนที่รู้สึกว่าตัวเองใช้เหมือนกัน ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้ เราเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับหลายคน หรือถ้ามีความรู้ไหนที่น่าสนใจแล้วรู้สึกว่าอยากให้ Rodjeep รู้สิ่งนี้ ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติม ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับวันนี้ที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย